อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวัดดอยพระฌานนะคะ อยู่ที่อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง อันนี้มาครั้งแรกนะคะ มากับน้องสาวกับพี่สาว แล้วก็ลูกสาว วัดดอยพระฌานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่ต้องไปใกล้มาก เออ งั้นอะเอาแมสออกไหมอะ
สวยอะ
แล้วหมวกอะไรนั่นอะ
ก่อนเราจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่วัดก่อน วัดจะอยู่ด้านโน้น ยังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ท่ามกลางอากาศแดด
ขอมาตรงนี้มาใกล้ๆ
ร้อนมากๆ <laughs> ยังคงถ่ายรูปกันอยู่
เอาถ่ายเนี่ย เอาให้เห็นแบบ
แดดร้อนมากๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำบุญวันเกิดให้พี่สาวนะคะ
ได
พี่สาวอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่โตเกียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้กลับมา
อ่ะ
ทำบุญด้วยตัวเองนะคะ
ดูนะคะ มีอะไรบ้างเราต้องโชว์ก่อน
โอ้
อันนี้ขิงนะคะ ฮอตต้าขิงนะคะ มีรองเท้า มีสบู่นะคะ ของที่พระใช้ มีนม มีแปรงสีฟัน น้ำผึ้ง ยา มีดโกนค่ะ ซึ่งพระต้องใช้ นี่นะคะ แล้วก็แชมพูนะคะ พระก็ต้องใช้
ไป
เราจัดที่ของที่พระได้ใช้
ไม่ได้ถามว่าต้องไป
เขาบอกตรงนู้น
ตรงไหน
ตรงนู้น
มีกุฏิใช่ไหม
ใช่
วัดดอยพระฌานนะคะ
ถุงนี่แกะออกเหลืองๆด้วยนะ ดูสิ
<laughs>
ร่มเข้ากันเข้ากันเหรอคุณหลาน
ไปถามตรงไหนมีกุฏิพระ
เสื้อกับร่มเข้ากันเข้ากัน
เราไป ไปลูกไป ตรงนี้บอกกุฏิพระ เอาไปถวายไง เอาถวายก่อนค่อยไปเที่ยว
น้ำ ใช่
ตรงนี้เปล่า เนี่ยกุฏิเนี่ย นี่ไงกุฏิเขาเขียนอยู่นี่
กุฏิแต่เราเข้าไปไม่ได้นะ เราต้อง อ๋อนี่ไงถามเนี่ย สวัสดีค่ะ
ถามดิ
จะเอาของมาถวายพระค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวจะนิมนต์ขอบคุณมากค่ะ อ๋อข้างบนนั่นเหรอ
สังฆทานเนาะ
ค่ะ สังฆทานแบบว่าเราใส่ถุง
อืม
ไม่ได้ใส่ถัง สังฆทานถุง โอ้สวยจัง
สวยเนาะ
ดูสะอาดอ่ะ สวยที่บอกสวยคือสะอาด ชอบแบบว่าสะอาด
ตรงนี้จะย้อนแสง
เดี๋ยวป้าก็จะลองถอดรองเท้านะคะ
ให้ถอดตรงไหน
นี่ไงเราต้อง
เหรอ
เมื่อกี้แม่เขาบอก
ถวายตรงศาลานี่ใช่ไหม
ใช่ กราบพระ วางข้างล่างก็ได้
ไม่วางบนนั้นเลย
เอาวางตั้งบนหรือตั้งหลุมใดก็ ไหว้เสร็จแล้ว
วันนี้เป็นวันเกิดพี่สาวอยู่ญี่ปุ่น วันนี้วันนี้
หลักตอนนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะโสตินังเปตานังกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
นี่อยู่ลำปางเนี่ย ลองไปดู มาครั้งแรก
มันจะ
นี่นะคะ ถวายสังฆทานเสร็จแล้ว หลวงพ่อกลับไปแล้ว พอดีเป็นวันเกิดพี่สาว ที่อยู่ญี่ปุ่น เขาฝากสตังค์มาทำบุญ
คนญี่ปุ่น มีบุญนะเอาสุก ไปทำบุญกับวัดสไตล์ญี่ปุ่น
<laughs> ตรงไป
ไปอยู่ญี่ปุ่นไปทำบุญกับพระเสียว
เราไปเดินเที่ยวต่อ สวยงามมากนะคะ อยู่บนเขา อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง แพรไปทางไหนแล้วลูก
แล้วผ้าไหว้อะ ใส่ทำไมอะแมสอะ เออ หมวกรุดแถมละ ต้องเอาเข้าไปลึกขนาดนั้น
สวย สวยนะคะ โอ้ สวยนะ สวยไหมลูก
สวย ไปดูตรงนั้นดิ เห็นวิวข้างล่างด้วย
โอ้ยสวยมากเลย นี่นะคะ ถ้าใช้โดรนถ่ายนะสวยมากเลย โอ้โห สวย อันนี้เป็นบันไดพญานาค <laughs> บันไดนะคะ โอ้โห อยู่ข้างล่างนะ เรานั่งรถขึ้นมาเราไม่ได้เดินขึ้นมาจากบันไดนะคะ บันไดเนี้ย เราไม่เดินขึ้นมา วัดนี้อยู่ในเขตอำเภอแม่ทะนะคะ จังหวัดลำปาง เพิ่งสร้างมาได้2 ปี เมื่อกี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเพิ่งสร้างมาได้2 ปี ที่มี ไอ พระพุทธรูป พระพุทธรูปญี่ปุ่น เรียกอะไรนะ <laughs> เรียกไม่ถูกนะ สวยมากเลย สวย โอ้น้องสาวเดินอยู่ข้างบน ป้ายเดิน ลองนับดูว่ากี่ขั้น หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ถึงตรงนี้19ขั้นนะคะ เนี่ยสอง สี่ ห้า เจ็ด หก แปด 70 71 72 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92เหรอ โอ้ย92ขั้นเอง ไม่สูงเท่าไหร่ เมื่อกี้ขึ้นมานับได้92ขั้นไม่รู้ว่าตัวเองจะนับผิดหรือเปล่านะคะ <laughs> เหนื่อย น้องสาวกับพี่สาวกำลังถ่ายรูปอยู่ สวยมากเลยค่ะ โอ้ ร้อนมากนะคะ นี่คืออะไร
คุณย่าสุมาลี
แม่ย่าสุมาลี ท่านเจ้าวาดเล่าเกี่ยวกับแม่ย่าสุมาลีไว้ว่า
โอ้ตายแล้วมือถือร้อน
หนังสือในปกติว่าจะปรากฏในร่างคนหนึ่ง เอาไป
ไม่ยากมาดี
อ่ะถ่ายแล้วไป นี่เราจะไปไหว้พระใหญ่ไดบุทสึนะคะ อยู่ข้างบนค่ะ
ค่ะ
ไป เอาจะไปไหนคะ
เดี๋ยวซื้อระฆังอธิษฐานก่อนค่ะ
ซื้อระฆัง
เจ้า มันหงมันเหมือนกันก็เจ้าเลยเป็นจ้างเหมือนกันหมดเลย
จ้างกับไก่กับไข่
อ๋อ
อาจ้างอะไรงั้น
อันนี้ช้าง elephant and chicken so
ใบละ50 บาท
ช้างนะคะ
เอาไปแขวนข้างบนข้างนู้นแขวนตรงนี้เหรอ อ๋อไปแขวนข้างบนนี่เอง อันเดียวก็พอ
อันเลย
ไป
Elephant.
โอ้นี่ไงได้เยอะเลยน้องแพรไปถ่ายกับนี่ดีกว่าเต็มเลย ได้ถือไปถ่ายไปถือจ้างถ่าย
แม่
โอ้ยแม่นั่นนั่นนั่น
อ่ะป้าแขกป้าแขกจะถือไหม
ระฆังอธิษฐานร่วมสร้างพระใหญ่ วัดดอยพระฌาน
ก็ไปหาที่แขวนสิ
ก็แขวนลงไปนั่นไป
ใช่ไหม
นั่นน่ะ
ก็ตามไป
นี่นี่นี่
ถ่ายด้วยกัน
ถ่ายด้วยเหรอ
จะเขียนชื่อก็เขียนไม่เขียนก็ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนหรอกเขาเขียนในกระดาษนะ มีปากกาไหม มาดูนี่
ถ่ายแล้ว
คุณจำปีคะคุณจำปีมาดู
เกียรติประยุทธ์
โอ้
อ่านเองค่ะ
เกียรติประยุทธ์
เอาไปแขวนนะไม่กี่แขวนกันเลย
ก็นั่น
อ้าว
ช้างค่ะน่ารักค่ะ
แขวนแล้วนะคะ
มาถ่ายรูปนี่ให้หน่อยป้าแขก ป้าแขกไปถ่ายก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ ยืนตรงที่เดิม ตรงแดด ที่ถูกแล้ว พอยตรงกัน เออ ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม เอามา มาอย่างเงี้ยต้องแหงนกันขึ้น เห็นป่ะ มันจะเห็นเนี่ย ถ้วยเนี่ยเป็นแนวอ่ะ กระเถิบเข้ามาอีกนิดนึงก็
ลูกสาวลงมาแล้ว
เอา เฮ้ย เข้ามาในเฟรม
เดินร้อน
จะเอาตัวใหญ่ขนาดไหน
พระญี่ปุ่นนะคะ แต่อากาศแตกต่างจากญี่ปุ่นมาก
เออ นั่นน่ะ ข้างๆ นั้นน่ะ
ตอนนี้จะละลายแล้ว
หนึ่ง สอง ถ่ายมาเอาปีก็ไม่ไปใส่กันแล้วกันนะ
ปีไปใส่เลย
เออ ไป โอเค โอเค ไม่อยู่ในเฟรมแล้วอ่ะ
โอ้ย ร้อน จะเป็นลม โอ้ย จะเป็นลม องค์ใหญ่มากนะคะ สวย วัดดอยพระฌาน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง สวยมากค่ะ ใครจะมาก็มาได้นะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กิโล 20 กว่ากิโลนะคะ สวย ร้อน ร้อนแดดมากนะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงมาเดินเนี่ยไม่มีผู้คนเลย ไม่ไหวจะละลายไปดีกว่า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย